ครับนี่ก็อีกคลิปหนึ่งครับของอ่า ไก่ป่าพันธุ์ผสมครับอ่าน้ำหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้กับ ตัวแม่ครับ ตัวผู้กับตัวแม่ครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่า น้ำหนึ่งครับ ครับน้ำหนึ่งครับ แล้วก็นี่ก็เป็น อ่า ครับลักษณะครับ เป็นอ่า ลูกผสม ทั้งนั้นแหละครับนี่ครับ อ่าแต่ว่าคนละรุ่นครับ บางตัวก็เจ็ดเดือน บางตัวก็ห้าเดือน บางตัวก็ครับ ก็รุ่นรุ่น ประประมาณนี้ครับ ส่วนมาก ของผมสิมีไก่รุ่นรุ่นครับอ่าไก่รุ่นรุ่นครับ รุ่นแม่สิบ่มีนอกจากว่าไก่ต่อครับ อ่าลักษณะอ่าลูกพันธุ์ผสมเบิ่งง่ายครับลักษณะของพันธุ์ผสมเบิ่งง่ายครับ ก็เบิ่งแล้วก็สิเป็นอ่า ไก่ป่าลูกไก่ป่าสิว่าออกเซื่อๆแหน่สักหน่อยครับ แต่ว่าครับเพราะว่าหยังเพราะว่าขัง ขังมันไว้มานานครับ มาปล่อยตอนใหญ่ๆครับก็เลย เลี้ยงหัวอาหารนำครับก็เลยอ่าสิออกเซื่อๆแหน่สักหน่อยครับ อืมครับ ความเพรียวความเพรียว ก็ ก็มีอยู่ครับถ้าว่าเฮ็ดให้ตกอกตกใจแล้วสิบินครับบินคือไก่ป่าทั่วไปนั่นล่ะครับ แต่ว่า สิเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ครับสิเฮ็ดแบบนั้นปุ๊บแล้วไก่มันสิ อ่าสิสิเพรียวสิบ่มาเข้าใกล้คนมันสิอยู่ตามป่าเลยครับ มันก็สิอ่า มันสิอ่า แห่ครับ จะแห่เห็นคนแล้วสิสิบ่อยู่นิ่งครับเห็นคนแล้วก็สิไปทางข้างๆครับ อ่า ก็สิคุ้นคนครับสิเชื่อง มากกว่าครับ ไก่ซุมนี้ครับ ก็ลักษณะให้เบิ่งครับอันนี้เป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้ก็ เนี่ยครับ ตัวผู้ตัวนี้ยังยังยัง ยังอ่ารุ่นรุ่นรุ่นครับยังเป็นอ่ารุ่นรุ่นครับ อ่าขันแน่ครับ แต่บ่หลายครับ
มันบ่ได้เป็นหยัง
ขอให้เบิ่งครับนี่ครับ
บ่อย่า
นี่คือตัวผู้ตัวผู้กับตัวแม่รุ่นเดียวกันครับผมตัวผู้กับตัวแม่อันนี้รุ่นรุ่นครับ ลักษณะขนปีกขนหยังครับ ขนยังบ่ออกมาเต็มที่ครับ อันนี้เป็น ไซส์ใหญ่ครับพอไก่ป่าตัวนี้อาจจะเป็นไก่ป่าชุดแรกครับที่ผมจำได้ก็จะเป็นอ่าไซส์ใหญ่ครับ ครับ นี่คืออ๋อบินแล้วครับ บินบินครับบิน อันนี้อันนี้ก็สิบินครับแล่นแล้วครับ มันไปอยู่ซุมนั้นครับตอน อยู่ซุมนั้น ลักษณะสิสิตื่นถามว่าตื่นบ่ตื่นบางทีก็ตื่นครับ ซูมใกล้ๆตัวนี้ครับ อยู่ฝั่งสิอยู่ฝั่งใกล้ๆหลายๆกว่า สิซูมได้ขนาดนี้เลยครับ บางเทื่ออยู่ใกล้ๆสิซูมบ่ค่อยได้ บางทีมันตื่น ครับ ก็พยายามบ่เฮ็ดให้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 ไก่ตื่นครับ ถ้าเฮ็ดให้ไก่มันตกใจตกหยังแล้วมันสิแห่ครับ ถ้ามีตัวใดเฮ็ดให้ตกอกใจตกหยังมันสิพากันตัวใดตัวหนึ่งพากันไปก็ไป ตัวนี้มันสิมีอยู่ตัวหนึ่งคือมีอยู่ไก่ต่อนี่แหละครับ ตัวหนึ่งหัวหน้ากลุ่มนะครับ สิบ่ขันสิบ่หยังสิแห่ครับเห็นคนก็สิแล่นอยู่ครับ แต่บ่แม่นไก่อ่าลูกไก่ป่าครับ แต่ก็มีส่วนผสมไก่ป่าอยู่หน่อยหนึ่งครับ แต่บ่หลายครับ อ่าก็สิมีอยู่บ่หลายครับ ซุมนั้นก็สิพาพาให้ไก่ป่าแหะ อ่าตกอกตกใจไปนำแห่ไปนำครับ
บัว บัว
ครับนั่นก็คือลูกไก่ป่าที่เห็นเห็นครับ เห็นไกลๆพุ่นน่ะผมก็ซูมสุดๆแล้วครับ ตอนนี้ซูมสุดแล้วก็เห็นได้ส่ำนี้ ก็ อยู่นี่ก็กลุ่มกลุ่มใหญ่ครับ เป็นกลุ่มใหญ่เลยครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับเห็นไกลๆในในคลิปครับ เห็นไกลๆเลยครับนะครับ